ดราม่าอีก เบลล่า ร่วมงานบุญถูกตั้งข้อสงสัยทำไมต้องมีคนกางร่มและยกมือไหว้ มีประเด็นดราม่าให้ต้องเคลียร์แทบไม่เว้นวันเลยทีเดียวสำหรับนางเอกสาวเบลล่ารานีแคมเปญที่ล่าสุดก็ได้มีภาพขณะไปร่วมงานบุญที่วัดแห่งหนึ่ง แต่กลับมีชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยต่างๆ อาทิทำไมต้องมีคนกางร่มให้หรือทำไมเบลล่าต้องมีคนยกมือไหว้ งานนี้พลอยผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่ารานีก็ไม่ได้นิ่งเฉยรีบออกมาชี้แจงจากปากตัวเองให้หายสงสัยกันในทันที สำหรับประเด็นล่าสุดเรียกว่าไม่ให้พักกันเลยทีเดียวนะคะเบลล่าทำไมต้องมีคนกางร่มให้พี่ในฐานะที่เป็นผู้จัดการน้องและก็เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นด้วยพี่ขอคลิปเปิดภาพบรรยากาศค่ะเห็นไหมคะคุณ วันนั้นเป็นวันที่ฝนตกหนักมากพิธีการล่าช้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็แดดออกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็ฝนตก ดังนั้นทีมงานก็เลยจัดคนมากางร่มให้น้องเบลเพื่อ standby ตลอดเลยตรงนี้เราไม่ได้ร้องขอนะคะ ทางงานบุญงานวัดเขาเห็นน้องเบลเป็นเจ้าภาพสละทรัพย์ส่วนบุคคลและเอาเงินมาทำกฐินให้กับวัดที่ไม่มีเจ้าภาพหลายวัด ดังนั้นเขาก็บริการเล็กน้อยกลับมาให้เราเป็นน้ำใจอันนี้หนึ่งเรื่องนะจบประเด็นนี้ไป ส่วนอีกประเด็นหนึ่งทำไมเบลล่าต้องมีคนไหว้ในคลิปจะสังเกตว่าน้องเบลเข้างานมาจะสวัสดีคนอื่นก่อนตลอดแต่ทุกคนต้องเข้าใจว่างานบุญทุกคนยกมือไหว้เพราะอนุโมทนาบุญค่ะ เขาบอกอนุโมทนาบุญนะน้องเบลอนุโมทนาบุญนะคะพี่พลอยขอบคุณมากที่สละทรัพย์ช่วยทำบุญครั้งนี้ ดังนั้นประเด็นนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะจบปึ้งที่ตรงนี้โอเค